เคยไหมครับ ที่ต้องยิ้มทั้งที่ในใจกำลังร้องไห้ เคยไหมที่ต้องแกล้งทำเป็นเข้มแข็งอยู่เสมอ ทั้งที่ข้างในกำลังพังทลาย ในวันที่เหนื่อยล้าที่สุด คุณยังต้องบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรอยู่หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ พอดแคสต์ตอนนี้สร้างมาเพื่อคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ BrainPart พอดแคสต์ที่จะเป็นเหมือนพื้นที่ให้เราได้พักใจ ได้ปล่อยให้ความรู้สึกต่างๆ ไหลผ่านไปในวันที่เหนื่อยล้า วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ตรงไปตรงมาที่สุด นั่นคือ ไม่ต้องฝืนยิ้ม ถ้ามันทำให้คุณเหนื่อย ผมหวังว่าเนื้อหาในตอนนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น และได้เรียนรู้วิธีดูแลใจที่อ่อนล้าในแบบที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ลองหลับตาลงช้าๆ แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ในชีวิตของเรา เราต่างถูกสอนให้ต้องยิ้มแย้ม ต้องดูมีความสุขอยู่ตลอดเวลา เราได้รับข้อความจากสังคมว่า คนที่ประสบความสำเร็จต้องเป็นคนที่คิดบวกเสมอ หรือปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้ด้วยรอยยิ้ม จนในที่สุด เราก็เผลอสร้างความเชื่อผิดๆขึ้นมาว่า การแสดงความรู้สึกด้านลบคือความล้มเหลว แต่ทำไมเราถึงต้องฝืนยิ้ม ทำไมเราถึงต้องแกล้งทำเป็นเข้มแข็งอยู่เสมอ ผมคิดว่ามันมีหลายเหตุผลเลยครับ บางครั้งมันมาจากแรงกดดันที่เราได้รับจากสังคม เรากลัวที่จะถูกมองว่าอ่อนแอ เรากลัวที่จะเป็นคนที่มีปัญหา หรือบางทีมันอาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวของเราที่ชอบเก็บความรู้สึกเอาไว้คนเดียว ไม่ชอบให้ใครต้องเป็นห่วง การที่เราต้องฝืนยิ้มทั้งที่ข้างในเหนื่อยล้า ในทางจิตวิทยาและสังคมวิทยา มีคำอธิบายหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ นั่นคือ emotional labor หรือแรงงานทางอารมณ์ แนวคิดนี้ถูกนำเสนอโดยนักสังคมวิทยาชื่ออาลี รัสเซล ฮอกชัยเธออธิบายว่าแรงงานทางอารมณ์คือการที่คนเราต้องบริหารจัดการความรู้สึกของตัวเอง เพื่อให้แสดงออกถึงอารมณ์ที่เหมาะสมกับบทบาทในสังคม ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน ในกลุ่มเพื่อน หรือแม้แต่ในครอบครัว ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคืออาชีพที่ต้องบริการลูกค้า พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ต้องยิ้มแย้มและสุภาพเสมอ แม้ว่าลูกค้าจะพูดจาไม่ดี หรือจะเจอปัญหาที่น่าหงุดหงิดใจแค่ไหนก็ตาม รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง แต่เป็นงานที่ต้องทำ และเมื่อเราต้องทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆ ความเหนื่อยล้าก็จะสะสม จนนำไปสู่ภาวะหมดไฟ หรือเบิร์นเอาท์ในที่สุด แต่เรื่องของแรงงานทางอารมณ์ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในที่ทำงานเท่านั้นครับ เราทุกคนต่างก็ต้องทำมันในชีวิตประจำวัน เมื่อเราต้องฝืนยิ้มให้เพื่อน เพื่อไม่ให้ถูกมองว่ามีปัญหา เมื่อเราต้องทำเป็นเข้มแข็งต่อหน้าครอบครัว เพื่อไม่ให้ใครต้องเป็นห่วง การทำแบบนี้ซ้ำๆ มันจะทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นของปลอม หรือไม่เป็นตัวของตัวเอง และในที่สุด ความสุขที่เคยมีก็จะค่อยๆ จางหายไป เพราะเราใช้พลังงานไปกับการแสดงบทบาทที่ไม่ใช่ตัวเรามากจนเกินไป ดังนั้น การที่เราต้องฝืนยิ้ม ไม่ได้เป็นเพราะเราอ่อนแอ แต่เป็นเพราะเรากำลังใช้แรงงานทางอารมณ์อย่างหนัก และมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องพัก ผมอยากจะเล่าเรื่องของเพื่อนคนหนึ่งของผมนะครับ เพื่อนคนนี้เป็นคนที่ร่าเริงและเป็นที่รักของทุกคน เขาเป็นเหมือนแสงสว่างในกลุ่ม ทุกครั้งที่เจอเขาเขาจะยิ้มแย้มและหัวเราะอยู่เสมอ ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไร แต่แล้ววันหนึ่ง ผมบังเอิญเจอเขาที่กำลังนั่งอยู่คนเดียวในร้านกาแฟ สายตาของเขาดูเหนื่อยล้า ไม่เหมือนกับคนที่เราเคยรู้จักเลย เมื่อผมเข้าไปถามเขาก็เล่าว่า เหนื่อยนะ แต่ต้องยิ้มไว้ กลัวว่าวันไหนไม่ยิ้ม ทุกคนจะเลิกชอบเรา เรื่องราวของเพื่อนผมคนนี้สะท้อนให้เห็นว่ารอยยิ้มที่เราเห็นจากภายนอก อาจไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงจากข้างใน มันอาจจะเป็นเพียงหน้ากากที่เราสวมใส่ เพื่อให้ตัวเองดูเป็นที่ยอมรับ แต่การที่เราต้องฝืนยิ้มไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วมันจะกัดกร่อนจิตใจของเราทำให้เราเหนื่อยล้า และทำให้เราหลงลืมไปว่าการยอมรับความรู้สึกที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความเหนื่อยล้า หรือความโกรธ ไม่ใช่เรื่องผิด การร้องไห้ไม่ใช่การแสดงความอ่อนแอ แต่มันคือการที่เราอนุญาตให้ตัวเองได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่อัดอั้นไว้ มันคือการที่เราบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ วันนี้เราไม่ไหว และเราจะให้พื้นที่กับความรู้สึกนี้ได้แสดงออกอย่างที่มันเป็น ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าต้องฝืนยิ้ม ผมอยากให้คุณลองทำสิ่งเหล่านี้ดูนะครับ 1. อนุญาตให้ตัวเองได้พัก บางครั้งเราก็ต้องหยุด ไม่ต้องพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบในวันเดียว แค่ได้นอนหลับให้เต็มอิ่ม หรือได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว 2. ลองเขียนระบายความรู้สึก ไม่ต้องสนใจว่ามันจะเป็นคำที่สวยงามหรือไม่ แค่เขียนทุกอย่างที่คุณรู้สึกออกมา สิ่งนี้จะช่วยให้คุณได้ทำความเข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น และเป็นวิธีปลดปล่อยความรู้สึกที่อัดอั้นที่ดีที่สุดวิธีหนึ่ง 3. ลองพูดคุยกับคนที่ไว้ใจ การได้ระบายความรู้สึกกับคนที่เข้าใจเรา จะช่วยให้เราได้รู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนเส้นทางนี้ และอาจจะได้มุมมองใหม่ๆ ที่ทำให้เราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ อยากให้ทุกคนได้รู้ว่า การที่เราแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมา ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันคือการที่เราได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการฝืนยิ้ม แต่มาจากการที่เรายอมรับ และรักตัวเองในทุกรูปแบบ ไม่ว่าเราจะมีความสุขหรือเศร้า จำไว้นะครับ ไม่ต้องฝืนยิ้มถ้ามันทำให้คุณเหนื่อย เพราะคุณสมควรที่จะได้รับความสุขที่แท้จริง และคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนเส้นทางนี้ หวังว่า BrainPart จะเป็นส่วนเล็กที่ช่วยปลอบโลมและให้กำลังใจคุณได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คุณมีวันที่ดีครับ